สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ผมจะมา ทำ black bar นะครับ ข้างบนข้างล่างนะครับเพราะผมทำคอนเทนต์ลงใน TikTok นะฮะ มานั่งออกแบบครับ ช่วงเช้าก็ให้สมองโล่งนะครับ ตื่นมาสองชั่วโมงแรกของช่วงเช้าเนี่ย สมองเราจะ productive มากที่สุดนะครับ ผมก็จะเอาช่วงเวลานี้มาทำนะฮะ ย้ายมุมกล้องแป๊บนึง โอเคครับ โอเคนะฮะ ขั้นแรกผมก็จะหา color palette ก่อนนะครับ เป็นทางลัดนะครับ เวลาเราจะเลือกสีนะครับ โดยรอบนี้เนี่ยนะครับ ผมก็จะเอาสีน้ำเงินให้เป็นพื้นด้านหลังนะครับ แล้วก็ ให้ฟอนต์มันเป็นสีเหลืองนะครับ ผมก็อาจจะเพิ่มลูกเล่นสีขาวสักนิดหน่อยนะครับ ให้มันมีความ balance ของสี พอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมก็จะลากคลิปของวันที่สามมาใส่เลยนะครับ นะครับ แล้วก็จะเอาที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ มาใส่นั่นเอง แต่ตอนจะใส่อย่าลืมนะครับ set to frame size อ่า มันก็จะแบบมี black bar ข้างบนแล้วนะครับ และผมก็ลากมาใส่ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ง่ายๆครับ ทำสบายๆชิวๆตอนเช้าก่อนออกไปทำงานครับ อ่า โอเคครับ ผมก็คลิปมันจะสั้นไปหน่อยนะครับ ผมก็เลย มาพูดอะไรสักนิดนึงนะครับ ผมมันก็นะ เริ่มยาวแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ ไอเทมลับครับ ที่คาดผม แล้วก็คาดขึ้นไป เนี่ยมันก็จะไม่ไม่มาบังตานะครับ แต่ผมไม่ไม่ยังไม่ใช้ครับ ไม่รู้จะใช้ไปทำไม ยังไม่ได้มีเรื่องปัญหาที่ต้องให้ใช้ตาเนี่ย อืม จริงๆแล้ว ก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะครับเนี่ย ปัญหาเกี่ยวกับการไว้ผมยาวนะครับ ช่วงนี้ก็เริ่มจะมี มีแล้วนะครับ มี มี มีปัญหาเริ่มให้คิดแล้วครับ คือตอน ออกไปทำงานนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบครับ นี่อาจจะยังไม่ทราบนะ ผมทำงานเป็นไรเดอร์นะครับ มันก็จะ เรียกได้ว่าผมมันบังตานะครับ ตอนใส่หมวกกันน็อก ผมใส่ไปอย่างนี้ครับ ปุ๊บ แต่ตอนจะใส่หมวกเนี่ยผมต้องเสยผมขึ้นครับ แล้วก็ให้หมวกมันลงมาใน ภาวะแบบนี้ครับ ปุ๊บ มันก็จะปิดผมด้านบนไปนะฮะ มันก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่ง แต่มันก็จะรำคาญนะครับ จริง อืม แต่ในเมื่อเลือกที่จะไว้แล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมจะไปตัดหยอก หยอก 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 ก็จะไว้ต่อไปเรื่อยๆ เรื่อยๆครับ เรื่อยๆ เนี่ยผมก็พูดให้เวลามันถึงแค่เท่านี้ผมก็พอแล้วนะครับ ไว้เจอกันครับทุกคน บ๊ายบายครับ